เอาตะแลน ทำอะไรคะตะแลน
มันขอตี
แล้วเรืออยู่ที่ไหนนี่
เดี๋ยวเรือมาวางอวนนะครับ
เออ
วางอวนตรงนี้นี่นะคะ
แกบอกว่า สมมติถ้าใครไม่มีแม่แกจะไปจูประตูเออไม้จะไปจูที่หน้าประตูเลย
ถ้ากูกินเลยมึงนะเวท
แกบอกว่าตีละคนละ
บาดตรงมาแกปิดขวาเลยมึงนะ
ตีคนละหนึ่งที
เสี้ยนร้อยอะมึงพอกูเดินมาปิดขวาเลยดอกบาดเนี่ย
ไหนคะตะแลนคะแก้สิคะจะได้เล่นแต่น้ำแห้งมากค่ะโอ้โห
น้ำ เมื่อไหร่ฝนตกอ่ะ
นี่เอามาอย่างเท่นะคะทุกคนมันรถพ่วงคิดดู
หาที่ไหนประเทศไทยไม่มี
มามีใครบ้างคะรายงานตัวค่ะ รายงานตัวเข้าสอบค่ะ
อายุท่าจะขี่ก็เลขไหม
โดเอง
ทันทีเลยมึงเสนอหน้าเลยเดือนนึง
ไปดูค่ะ ตะแลนคนแรกไป เอาเอาไม้พายมาสิ น้ำแห้งมากค่ะทุกคนค่ะ
ไปไปไป
น้ำแห้งมากก็จริงน้ำแห้งมากเลย
เออ ไอ้ ไม่ไม่ทันเมซ่าทีน้ำแห้งเยอะนะ
เล่นไม่ค่อยลอยเลยน้ำแห้งนะคะน้ำแห้ง
ด
คอียกัน
นี่ลอยได้จริงเด้อลอยได้จริง
แต่ได้คอยกันนะ
เอานี่ไม้พาย
แต่ถ้าจะไปเออ
ไปไป
เฮ้ยบ้าเอ
นั่งสองคนได้
อย่าโอ้น่าเดียวโอ้ ไอ้พี่ย่าอย่าเต็มเลยเดี๋ยวนะโอ้ อะไรมัน เดี๋ยวจัดคิวให้เรียบร้อยก่อน
โอ้ยเดี๋ยวดิมันเปียก
เอามาเอามามา มา
เนี่ย
อะไรเข้าน้ำเต็ม
อะไรเข้าน้ำเต็มเลย
เอาไม้มาเดียวเองเหรอเอออันนี้
ในน้ำไหนขอดูน้ำในนี้หน่อย
ตกใจอะไรมึงไม่เคย
เอาแต่เขาได้สอดไปในนี้ค่อยสอดอย่างนี้เอาข้างนี้สอดเข้า
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครกาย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 
ใครทำไมอ่ะ
เดี๋ยว แต่งเรือก่อนนะจะพายอย่างเดียว
เอาใครใคร
อย่าไปลิซ่านั่งกันนะ
แล้วมาเต็มแล้ว
ไป
อะไรคนเอง
ไปได้อยู่
ไปได้เบื่อนะมันจมกลางคันนะ
ไม่จม
เอาเอาไปเจ้าค่ะจะเล่นอะไร
จม เรือลำตั้งใหญ่ว่านั่งไล่ร้อยกว่าคนอยู่
พี่นุ่นเดี๋ยวพี่นุ่นนั่งคู่เนาะ พี่นุ่นยา ไอ้คอยเดี๋ยวมัน
โอ้
มันแตก
ย
ไปไปได้ไปได้เดี๋ยวต้องนั่งขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่พายก็ไม่ใส่ที่โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 พี่นุ่นยา
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เรียบร้อยก่อนทำเรียบร้อยก่อนเดี๋ยว
พี่นุ่นยาเดี๋ยวน้ำเข้า
ไอ้คุยอยากขี่ไอ้คุยคนเดียวขอร้องนี่ คนอื่นได้หมด
โอ้ยเจ็บมากเลยดู
เดี๋ยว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 ท่าเดี๋ยว โอ้ยตาย
ไหนลองไปนี่
เดี๋ยวมา
ได้ยังได้ยัง
เออเดี๋ยวทำไฟเรียบร้อยที
ไม่เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวติดเครื่องเองไงไอ้ท่าไม่ขึ้นเออ
ขึ้นเดี๋ยวนั่งท้ายนั่งท้าย
เดี๋ยวค่อยลุกค่อย
นั่งท้ายไม่ได้ท้ายจมตัวเองต้องไปนั่งหัวนู้
เดี๋ยวลูกสู้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกคู่กับซีซ่าเดี๋ยวลูกคู่กับซีซ่า
โอ้
ไอ้ซ่าไปนั่งหัว
เดี๋ยวลูกคู่กับซีซ่า
หัวเรือ
เออนั่งหัวกูเออมึงเออ
ไม่เดี๋ยวค่อยคู่กับซีซ่าไงซีซ่าเดี๋ยวพี่คู่กัน
แต่แต่แต่พี่ขอตกควาน
ถ้าเอานั่งนั่งซ่านั่งก่อนเออดูมันแวบหรือเปล่า
หา
เออเดี๋ยว bye bye ก่อน bye bye ก่อนดิ เดี๋ยวกูพายเองแล้วมึงนั่งเฉยๆนะ
ไอ้พาคนละอันกันสิ
แล้วเจ็บตดเด้
มึงอย่ามาตดในเรือเลยดอกเรือแคบอยู่
หนาว
ไม่ได้ไปแล้วกูวะ
อุ้ยหาว เปียกูจะกลับมาทำมึงไง
เอาเลยลูกเอาตีนพายน้ำบดีเรือไปทางคนไปทางอยู่ ว่าไม่ได้ไปเลยวันนี้ ไปดีกว่าเว้ย
โอ้ เธอไปไหน
เอาไอ้ลูกกระถีบอีกเออ
ไปไหนนะตะเล่นไปไหน
อะ ไปนอกนามั้งเรือเนอะ เอาไอ้ต้าโดนแล้วเรือเดี๋ยวเรือจม
พี่เจ้าว่ายน้ำไม่เป็นพี่เจ้าว่ายน้ำไม่เป็น พี่ปื้นไต่หง ลึกไหมเพื่อน ลึกอะ
เอาไอ้เคยตามมาทำบ้ามึง
ลึกกันนู้นกลับไปต่อ ลึกเหรอพี่นุ่นให้กันเฉยๆลึกไหมไม่รู้ไม่กล้ายืน
เออ โอ้ยพายไม่หนักด้วยสองมือเหรอ เดี๋ยวมาไกลโป๊ะไว้เคยก่อน
ลึกไหมพี่นุ่น
เอาไป
เจ็บนิ้วมาก
ไปคนละข้างกันเออวันนี้ก็ดีเหมือนกันนู่นคนละข้างกันเหรอ
อะไร
ตรงนี้พายไปดูเจ็บก่อนนะพายไปขึ้นบนนี้ต้องถ่ายช่วงบน
เหรอ
เอาเคยมึงต่อเอ้ยกู ได้พายไหมนี่กู เดี๋ยวมึงเกาะมานั่น
ลึกไหมลึกไหม ต่อแล้วค่ะ ลึกไหมลึกไหม
ไอ้เคยแต่มึงลากไปได้กูก็ต้องพายกับพอดีดอกเอ้ย
พี่นุ่นอย่าลากพี่นุ่นอย่าลาก
เออผมจะหัดพายอยู่แล้วมึงก็ลาก
โอ้
เอา เดี๋ยวไม่พายโขหัวมันเลย แล้วมึงพายไปไหนนี่
ไปไปไปแล้วกับพี่นุ่น
เออ
ไปแล้วกับพี่นุ่นไปแล้วกับพี่นุ่น
ดอกแกหมุนมันลูกข่างแล้วนี่ อย่ามึงพายนี่มึงจะฮัดมั่วจังนี่กูเลยนะเดือนเนอะ มึงพายไปแค่ไปเจ็บก่อนนู้เออเอาหมุนนะเป็นลูกข่างแล้วทีนี้ เดือนไปพักไปพักไปแล้วกู
ฉันนั่งพายด้วยกันสองคน
ว่ามึงลงไปสักคนก่อนดีกว่านะ
ไม่ลง
เออ
ต้องไป